สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ผลนะคะของวันที่ 14 มีนาคมฮานอยนะคะ 62 นะคะ ก็บนนะคะออกมาแล้วนะคะ 608 นะคะ ล่าง 29 นะคะ เรามาดูนะคะ เรามาดูว่า ชุดไหนนะคะ ชุดไหนที่เดินนะคะ ชุด A นะคะ ที่อาจารย์จับไว้นะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์จับเลขวินให้นะคะ เพราะว่าเลขวินชุด A เขามานะ เขามานะคะ เพราะฉะนั้นก็เดินตามเลขก็จับชุดวินให้นะ ชุดวินนะคะ ก็เข้านะคะ เข้าตรงนะคะนะ ชุดวินชุด A นะคะ เข้าตรงนะคะ ชุดวินชุด A เข้าตรงนะคะ ส่วน ชุดวินในตำแหน่งนะคะ ในตำแหน่งนะคะ ในตำแหน่ง นะคะ ในตำแหน่งนี่ถือว่าหลุดนะคะ แต่ถ้าเป็นวินแล้วนะคะ เป็นวินแล้วนะ เขาเข้านะคะ เขาเข้า ทีนี้ เลขเด่นนะคะ 0 นะคะ เห็นไหม 0 นะ มานะคะ 0 มานะ คู่ 6 นะ คู่ 6 เลยนะคะ มา 608 นะคะ มา 608 ทีนี้เมื่อวานเนี้ยอาจารย์ก็ได้ อธิบายไปในคลิปนะว่า เมื่อวันที่ 13 นะคะ ผลนะ เลขมันเดินยังไงนะ วันที่ 13 นะ อาจารย์ขอดูนิดนึง เลขเขาเดินอย่างนี้นะคะ วันที่ 13 นะ เลขเขาเดินอย่างนี้นะคะ เนี่ย ชุด A นะ เขาศูนย์วิ่งเข้านะคะ เขาศูนย์วิ่งเข้า อาจารย์ก็บอกว่า วันที่ 14 เนี่ย เฝ้าแตกนะคะ เฝ้าแตกชุด B นะคะ เพราะฉะนั้นชุด B ที่อาจารย์ทำให้นะคะ ชุด B ที่อาจารย์ทำให้นะคะ ในวันที่ 14 นะคะ ชุด B ในวันที่ 14 นะ ไหนไหมเขาเดินเหมือนกันเลยนะคะ ก็เดินเหมือนกันนะคะ เอา 6 เข้านะคะ เป็นการเดินนะคะ แบบนี้นะคะ เดินมา ชุด A นะคะ วันที่ 13 ก็วิ่งเข้านะ วิ่งเข้านี่นะคะ แล้วก็ชุด B นะ วันนี้ 3 ตัวนะคะ ก็วิ่งเข้านี่นะคะ เดี๋ยววันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 อาจารย์ก็ คือต้องเฝ้าแตกนะ ก็เฝ้าแตกนะคะ แต่จะเดินเข้ามาอย่างนี้อีกหรือเปล่านะคะ แต่ถ้า วันพรุ่งนี้ 15 มีนา นะคะ อาจารย์ก็จับเฝ้านะคะ เฝ้าแตกชุด A นะคะ เขาจะเดินแบบนี้นะคะ ในส่วนของ 3 ตัวนะ ในส่วนของ 3 ตัวนะคะ เขาก็จะเดินแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่ 15 มีนาฮานอยเนี่ยนะคะ ก็ชุด A นะคะ ชุด A นะ ก็เฝ้าแตกนะคะ ชุด A เฝ้าแตกนะ วันนี้นะคะ 14 นะ ชุด B นะคะ เฝ้าแตกนะคะ เขาแตกแบบนี้นะคะ แตกแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ในส่วนของตัวเลขนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ ชุด B นะคะ วันนี้ชุด B นะคะ 92 นะ ที่อาจารย์ ในคลิปนะคะ อธิบายไปนะคะ ก็มีสมาชิกบอกว่า ที่อาจารย์เน้นนะคะว่า เขาตรงกันไหนชุดไหนอ่ะดูนะ ดูนะ ที่อาจารย์บอกว่าให้ดูคลิปนะคะว่า คือบางครั้งเนี่ย ต้องศึกษานะ ต้องดูแล้วก็ฟังนะคะ ดูแล้วก็ฟังนะ ฟังว่าอาจารย์พูดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งเนี่ย ตัวเลขเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องมีเซนส์นิดๆนะคะ มีเป็น เซนส์นิดๆนะคะ ก็บางทีใครที่ฟังก็อาจจะจับทางเลขได้นะคะ ก็ อย่างวันที่ 14 นะคะ อย่างวันนี้ผลออกมา 29 นะคะ ทั้ง 2 ชุดนี้นะคะ เลขก็เห็นไหม เขาชนนะคะ 2992 นะ เห็นไหม เขาเป็นตัวเด่น อาจารย์วงไว้ให้ นะคะ ก็วงไว้ให้นะคะ ก็มีตัวเด่นนะคะ แต่ชุด A เนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้ทิ้งไง เพราะว่า คือเป็นชุดประธานนะ อันนี้อาจารย์ก็บอกอย่างนี้เลยนะคะ ว่าเขาก็เป็นชุดประธานนะคะ เขาก็เป็นชุดที่เข้ามาตลอดนะ สถิติเขาก็เข้ามาดีตลอดนะคะ ตอนนี้เขาไปเข้าวินนะคะ คือเลขเดินแบบวินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กันเหนียวก็คือจับวินนะ พูดง่ายๆนะคะ มาชุด B นะคะ 92 นะคะ ออก 29 นะ ออก 29 นะคะ คือตัวกลับนะ คะ 08 นะ ออกตัวกลับนะคะ ตัวกลับนะคะ เป็นไงคะ ชุด B นะคะ เดินนะ ชุด B เดินทั้งบนล่างนะ ชุด B เดินทั้งบนล่างนะคะ ชุด B เดินทั้งบนล่างนะคะ เมื่อวานนี้ชุด B เดินไหม วันที่ 10 13 ชุด B ไม่เดินนะ ชุด A เดินตัวกลับนะ ชุด B ไม่เดินนะเดี๋ยวดูนะคะ วันนี้นะคะ ชุด B นะคะ ชุด B ที่อาจารย์บอกว่าชุด B ระวังแตกนะคะ ระวังแตกให้เฝ้าแตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวันที่ 15 นะคะ เราก็สรุปนะว่าชุด A เข้าชุดวินนะคะ เข้าชุดวินตรงนะคะ เข้าชุดวิน ชุด A เดินวินนะ ชุด A เดินวินนะคะ ส่วนชุด B นะคะ ชุด B นะคะ นะ ชุด B เขาแตกลักษณะนี้นะคะ วันที่ 15 นะคะ ต้องไปชุด A นะ จับเฝ้าแตกนะคะ ถ้ามาลักษณะนี้แล้วนะคะ ต้องเฝ้าแตกนะ มันเป็นสัญญาณนะคะ เป็นสัญญาณนะ ส่วนชุด B นะคะ เข้าทั้งบนล่างแต่เป็นตัวกลับนะคะ มาดูนะคะ วันที่ 15 นะ อันนี้เฝ้าแตกนะ ที่อาจารย์ให้เฝ้าแตกนะคะ เห็นไหม 9 นะ 80 นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ในตัวเลขนะคะ ก็อันนี้เป็นการแนะแนวทางนะ เป็นการที่เรา คาดคะเนนะคะ คาดตัวเลขนะ ความน่าจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ วันที่ 15 มีนา 62 ฮานอยนะคะ 5 มีนา 62 ฮานอยได้อะไรนะคะ ได้ตัวเด่นนะคะ 1 นะคะ ได้ตัวเด่น 1 นะคะ จับชุดนะคะ 473502 นะ 473502 จับชุดได้ 474542 373532 070502 นะคะ ส่วนชุดกัน 14 17 13 นะคะ 1510 และ 12 นะ 1510 และ 12 นะคะ ชุด A นะคะ 1 นะคะ ชุด A 1 นะ เมื่อวานเขาเดินนะ เราต้องเดินตามเขานะคะ เมื่อวานเขาเข้านะคะ เข้า 60 นะ อันนี้ 0 อันนี้ 6 นะคะ เขาเข้านะคะ 1 ก็วิ่งน่าสนใจนะคะ ในส่วน ชุด A นะ ชุด A นะคะ ชุด A มาชุด B นะคะ ชุด B ได้อะไร ชุด B ได้ 6 นะคะ ตัวเด่น 6 นะ ได้ชุดนะ เหมือนกับ เมื่อวานนี้นะ บอกอะไรนะ <laughs> ได้ชุดเหมือนกับเมื่อวานนี้นะคะ เราได้ 9 2 8 0 5 7 นะคะ 9 2 9 0 9 7 8 2 8 0 8 7 5 2 5 0 5 7 นะ เดินตามเลขชุด B ก็น่าสนใจนะคะ 6 นี่นะคะนะ 1 กับ 6 นะคะ อาจารย์ก็ เขามานะเมื่อวานเขามานะคะ14วันที่14เขามาทั้ง2ตัวนะคะเขาอาจจะเดินต่อไหมนะคะเดี๋ยวเรามาพิจารณากันนะคะ ส่วน3ตัวนะ3ตัว3ตัวนะคะวันที่14เขาเข้าชุดนี้ใช่ไหม เวลาเขาเดินนะคะก็จะเดินสลับนะคะเพราะฉะนั้นชุด A นะคะ เฝ้าแตกนะคะเฝ้าแตกชุด A นะจะแตกยังไงนะคะ จะเอา1เข้าไหมนะคะถ้าใครชอบ1นะคะเอา1เข้าชุดนี้ไหมนะคะเป็นหลักร้อยนะอันนี้อาจารย์พูดให้ฟังนะคะ ถ้าใครชอบนะคะเอา1คิดว่า มันสวยนะคะก็เอา1วิ่งเข้าข้างในนะคะเหมือนตัวเลขที่เขาเดินนะคะแต่ด้วยสูตรนะคะที่อาจารย์เฝ้าแตกนะคะอาจารย์จับ6ตัวนี้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นตัวแถมละกันนะบางคนเอ้ยฉันชอบ1เอา1เข้าจะ1 4 7หรือ1 3 5 3 7อะไรแบบนี้นะคะให้เราตัดสินใจดูนะคะแต่ถ้าตามสูตรนะอาจารย์จับแตก แค่6ตัวนี้นะคะอันนี้คือพูดตรงนี้ละกันนะคะแต่ถ้าใครชอบ1นะคะการเดินเลขนะ เขาเดินอย่างนี้นะเดินมา2วันแล้วใช่ไหม เดินมา2วันแล้วแบบนี้ใช่ไหม เขาก็คนที่ชอบนะคะก็อาจจะนำ1นะคะไปใส่ในชุด นี้นะคะนำ1ไปใส่ในชุดนี้ แบบนี้นะคะก็ ช่วยในเรื่องของได้น้อยตัวนะคะได้ลดต้นทุนนะพอจับ3ตัวนะคะ แต่ ในสูตรแล้วนะคะอาจารย์จะจับ6ตัวนี้เฝ้าแตกนะคะ6ตัวนี้เฝ้าแตกอันนี้เป็นเหมือนตัวแถมละกันนะพูดกันตรงนี้นะคะเป็นเหมือนตัวแถมละกันอาจจะชอบ1นะอาจจะเอาไปจับใส่32หรือ135อะไรแบบเนี้ยคือเลือกเป็นตัวแถมนะคะหรือใครสะดวกนะคะสะดวกทางชุดนะก็ไม่ได้มี ปัญหาอะไรนะคะ อันนี้ก็ นะคะก็พูด กันในส่วนของตัวเลขฮานอยในวันพรุ่งนี้นะคะส่วน ชุด A นะคะเขาเข้าวินนะกันเหนียวเข้าวินนะอาจารย์ก็จับชุดให้นะคะชุดวินได้อะไรนะคะชุดวิน นี่คือชุดวินนะคะ ชุดวินฮานอยนะคะ15มีนา62นะคะเราจะได้4 7 3 5 0 2นะคะเราจับวินนะคะ4 7 4 3 4 5 4 0 4 2 73 75 70 72 35 30 32 50 52 และ 02 นะคะ อันนี้เป็นชุดวินสำหรับ ผู้ที่นะคะ <laughs> ลงทุนนะคะ ชอบลงทุนนะคะ ก็จับชุดนี้กันเหนียวนะคะ กันเหนียวกันเลขดิ้นนะคะ กันเลขดิ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้อาจารย์สรุปนะ ในส่วนตัวนะคะ อาจารย์สรุปจากการเดินเลขนะคะ อย่างเมื่อวานนะคะ เราสรุปว่าชุด B นะคะ เฝ้าแตกนะคะ เขามาทั้งบนล่างนะคะ แต่อาจารย์ก็ไม่ทิ้งสูตร A ไง เพราะว่าสูตร A เนี่ย เขา ค่อนข้างจะเดินมาดีนะคะ แล้วก็ตัวเลขชนนะคะ ตัวเลขชนนะ มีชนอะไรบ้างนะ วันนี้อาจารย์วงให้เป็นตัวเด่นนะคะ เป็นตัวเด่นก็ให้สมาชิกนะ ไปทำกันบ้านนะคะ ไปทำกันบ้านนะ ว่าตัวเด่นนะคะ ที่ชนกันนะ ในกลุ่มนี้และกลุ่มนี้นะคะ และนำมาตัดนะคะ ตัดเหลือน้อยตัวสำหรับผู้ที่มี ทุนน้อยนะคะ เขาอาจจะได้ นำไปลงทุนได้ ในงบที่จำกัดนะคะ ในงบที่จำกัดนะคะ ส่วนตัวชอบนะ ตัวชอบนะคะ ของแต่ละ คนนะคะ ก็เลือกไปได้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เราอย่าลืมนะคะ ตำแหน่งเลขที่ออกนะ ตำแหน่งเลขที่ออกนะคะ ให้จับตำแหน่งการเดินเลขนะคะ ให้จับตำแหน่งการเดินเลขนะคะ ส่วนชุด B นะ ได้เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้นะ 14 มีนา 62 นะคะ ชุด A นะ เหมือนวันที่ 13 ใช่ไหม พอมา 15 ชุด B นะคะ เหมือนวันที่ 14 นะ อันนี้ก็ให้ไปคิดดูนะคะ พิจารณานะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดู ในส่วนของ2ตัวนะ ในส่วนของ2ตัวนะ อาจารย์ก็สรุปให้เท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง ดูหวยรัฐบาลนะคะ หวยรัฐบาลนะคะ หวยไทยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์จะต้องลงให้นะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ รอนิดนึง สำหรับฮานอยนะคะ สรุปนะ ฮานอยเฝ้าแตกชุด A นะคะ เฝ้าแตกนะคะ ส่วนชุดวินนะคะ ชุดวินอาจารย์จับชุด A นะ เพราะว่ากันเหนียวนะคะ เผื่อกันเลขดิ้นนะคะ กันเลขดิ้นในตำแหน่งนะคะ และเลขชนนะคะ และเลขชนนะ ให้ สมาชิกไปทำกันบ้านนะคะว่าเลข2ชุดนี้ลองไปจับดูนะคะลองไปจับดูและจับตำแหน่งดูนะคะว่าที่อาจารย์วงให้ก็เป็นเลขเด่นนะคะเป็นเลขเด่นนะ แล้วมาดู3ตัวนะคะ งั้นเรามาดู3ตัวนะ นี่คือ3ตัวนะคะชุด A และชุด B นะคะ อาจารย์เฝ้าแตกชุด A นะคะอาจารย์เฝ้าแตกชุด A นะเฝ้าแตกในตำแหน่งนะคะ6ตัวนะคะ เฝ้าแตกในตำแหน่ง6ตัวนะคะตัวเด่นของ A นี่คือ1นะคะตัวเด่นของ B นี่คือ6นะคะที่เป็นตัวเด่นนะคะที่เขาให้นะคะเพราะฉะนั้น อย่างที่อาจารย์บอกนะคะถ้าใครชอบนะการเดินเลขนะคะถ้าจะเอา1เข้านะคะ ให้เอามาใส่นะคะในหลักร้อยนะคะให้เอามาใส่หลักร้อยหรือใครจะ จัดระเบียบยังไงก็แล้วแต่นะคะ อาจจะชอบเอามาใส่ตรงนี้ตรงนี้อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวแถมนะคะเป็นตัวแถมสำหรับคนที่ชอบและรักหนึ่งนะคะก็คือนำเข้ามาได้นะคะแต่ในสูตรนะอาจารย์จับ6ตัวนะคะจับ6ตัวเป็นเฝ้าแตกนะ มันเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้เราก็ขอบอกกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายนะคะ ภาพนิ่งนะคะลงให้ในกลุ่ม LINE นะคะสำหรับผู้ที่สนใจใช่ไหมคะเข้า LINE นะคะก็ทัก LINE เข้ามาได้นะคะทัก LINE เข้ามาได้นะคะ LINE ID ของอาจารย์นะคะทักเข้ามานะส่วน กติกานะคะอาจารย์ขอเพิ่มนะคะสัก2ข้อนะคะข้อหนึ่งก็คือการเชิญเพื่อนนะ การเชิญเพื่อนนะคะเข้ามาในกลุ่มนะคะอันนี้อาจารย์ขอนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนนะคะจะ ทัก เพื่อนจะเข้ากลุ่มนะคะยังไงขอให้ทักอาจารย์มาละกันเนาะขอให้ทักอาจารย์มาละกันนะคะเพราะบางทีอาจารย์ต้องจำกัดสมาชิกในกลุ่มนะคะคืออาจจะไม่ได้ให้มากเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะ ดูกันไม่ทั่วถึงนะคะก็อย่างนี้คือถ้าเชิญเพื่อนนะเข้ากลุ่มเองนะคะก็อาจารย์ขอ ไม่ให้เชิญนะคะไม่ให้เชิญเพื่อนเข้ากลุ่มนะคะขอให้ทักเป็น ID LINE อาจารย์เข้ามานะคะ ทัก ID LINE อาจารย์เข้ามานะก็ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งกฎกติกานะคะลงไปให้ใหม่นะคะลงไปให้ใหม่นะสำหรับ ผู้ที่มาใหม่นะคะหรือคนที่อยู่ใน LINE แล้วนะก็อาจารย์ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ส่วนใครที่ สนใจนะคะในส่วนของ เว็บอะไรอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์ทักส่วนตัวนะคะ พูดกันตรงนี้นะคะ ในส่วนของ อันนี้อาจารย์พูดไป2ข้อแล้วนะคะ พูดไป2ข้อแล้วนะคะในกฎกติกานะ ก็ในส่วนของเรื่องของการเชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนนะคะแล้วก็วันนี้ก็ เอาเรื่องนี้ก่อน นะคะ ก็เป็นในลักษณะนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของตัวเลขนะคะตัวเลขถ้าเกิดว่าการวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ย นะคะ อยู่ในสูตร AB นะคะในวิเคราะห์กันเองในกลุ่มนะคะอาจารย์ก็ ลงได้นะคะคุยกันได้ในส่วนของตัวเลข AB นะคะในส่วนของตัวเลข AB นะในชุด A ชุด B นะคะก็วิเคราะห์กันได้ตามอัธยาศัยนะคะแต่ในส่วนของ การลงเลขของ อาจารย์ท่านอื่นนะคะหรือ ในส่วนของเว็บอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะว่า อาจจะ ไม่อยากให้ลงนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเคยมีสมาชิกนะคะทักอาจารย์มาว่าสับสนนะคะว่าไม่รู้ว่าอันไหนกันแน่นะคะเขาเคยทักอาจารย์มางั้นอาจารย์ขอละกันนะคะก็คืออยู่แบบน่ารักน่ารักกันนะคะอันนี้คือ อาจารย์ขอละกันเรื่องของ เว็บ หวยสูตรของอาจารย์ท่านอื่นนะคะอันนี้อาจารย์ก็ขอละกันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะ ไม่ให้เกิดความสับสนแต่วิเคราะห์ได้นะคะ วิเคราะห์นะในส่วนของเลข AB ในสูตรนี้นะคะเท่านั้นนะให้พูดอย่างนี้ละกันนะคะนะเอาเป็นว่า นะวันนี้ก็15 มีนานะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็มีเลขนะ มีเลขประมาณนี้นะคะมีเลขประมาณนี้เฝ้าแตกค่ะยังไงก็เฝ้าแตกนะ พรุ่งนี้นะคะอาจารย์เฝ้าแตกชุด A นะคะ ต้องเฝ้าแตกนะคะ <laughs> เฝ้าแตกชุด A นะคะส่วนอาจารย์จับแบบนี้นะคะ6ตัวนะคะ อันนี้ได้อธิบายไปแล้วนะ ตัวเลขชนนะคะตัวเลขชนดูให้ดีนะคะตัวเลขชนดูให้ดีนะคะตัวเลขชนนะคะส่วนชุด A นะคะนี่คือชุดวินนะคะเดี๋ยวจะถ่ายลงไปให้นะคะ3ตัวนะคะเฝ้าแตกชุด A นะคะอันนี้สำหรับอาจารย์นะ เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งให้นะคะ ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ รอกันอาจารย์จะลงคลิปนะคะ แล้วก็จะทำให้ แล้วก็หวยรัฐบาลนะคะ ก็รอสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงหวยรัฐบาลให้นะคะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันพรุ่งนี้นะ อาจจะลงให้นะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ทัก ID Line นะคะ ID Line ได้นะคะ อาจารย์ทักมาอาจารย์เห็นค่ะ ก็จะค่อยๆทำให้นะคะ ค่อยๆดึงเข้ากลุ่มนะคะ ก็ขอจัดระเบียบนะคะ นิดนึงนะคะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ